เผยข่าวลือราคา Nothing Phone ทู เอ รุ่นเริ่มต้นจะต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถูกกว่ารุ่นปกติเกือบครึ่ง มีข้อมูลว่า Nothing Phone ทู เอ ว่าที่สมาร์ทโฟนน้องเล็กรุ่นประหยัดของ Nothing ใกล้ที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้แล้วครับ ในงาน เอ็ม ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ครับ ซึ่งในตอนนี้ราคาก็มีเผยมาแล้วครับ ซึ่งถูกกว่ารุ่นปกติเกือบครึ่งเลยครับ โดยจอมหลุดอย่างโรแลนด์ควานได้โพสต์ผ่าน X ถึงข้อมูลของ Nothing Phone ทู เอ ว่าจะมี สอง ความจุคือรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก และรุ่น แรม แปด และรุ่น แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยสิบหก กิก พร้อมมีสีขาวและสีดำให้เลือกด้วยครับ ขณะที่ราคายุโรปจะอยู่ที่ สี่ร้อย ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ โดยราคาที่ว่านี้จะเป็นราคาเริ่มต้นของรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ส่วนของรุ่น แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ยังไม่เผยมานะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับราคาของ Nothing Phone ทู เปิดตัวในยุโรปอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า ยูโร หรือสหรัฐที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร ดังนั้น Nothing Phone ทู เอ ก็น่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ ซึ่งถ้ารุ่นนี้มาในราคานี้จริง ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ เพราะสเปคก็ดีเหมือนกันตั้งแต่การใช้งานหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อยสิบสอง คูณ หนึ่งพันแปดสิบสี่ พิกเซล รองรับค่า refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Dimensity เจ็ดพันสองร้อย ให้กล้องหลัง สอง ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ